สวัสดีค่ะ และสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้ก็สอนโดยคุณครูพรทิพย์เสถียรสวัสดิ์นั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะคะ และเราก็ยังอยู่ในบทที่ 2 อีกเหมือนเดิมนะคะ เรื่องการบวกและการลบจำนวนนับไม่เกิน 100,000 นะคะ ซึ่งหัวข้อที่เราจะเรียนต่อไปนี้นะคะ จะเป็นหัวข้อสุดท้ายของบทเรียนนี้แล้วนะคะ ก็คือหัวข้อที่ 2.8 นะคะ โจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะคะ วงเล็บ 3 นั่นเอง ก็คือจะเป็นลักษณะ part 3นะคะ เป็นโจทย์ part 3นะคะ ซึ่ง part 1 part 2เนี่ยเราได้เรียนผ่านมาแล้ว อันนี้จะเป็น part สุดท้ายที่เราจะเรียนในบทนี้แล้วนะคะ เกี่ยวกับโจทย์ปัญหา ก็นักเรียนเปิดไปที่หน้า 81 เลยนะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้า 81 เลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูโจทย์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วิเคราะห์โจทย์แบบง่ายๆไปพร้อมๆกันเลย โจทย์ข้อที่ 1 นะคะ ในหน้าที่ 81 โจทย์บอกว่า ขุนต้องการซื้อคอมพิวเตอร์ราคา 14,200 นะคะ เดี๋ยวเราก็อ่านโจทย์ไปแล้วเดี๋ยวเรา mark ไว้นะคะ จะได้คิดไปพร้อมๆกันเลย เขาต้องการซื้อนะคะ ซื้อคอมราคา 14,200 บาท ซึ่งเขามีเงินอยู่แล้วนะคะ เขามีเงินอยู่แล้ว 10,500 แสดงว่าเป็นยังไงคะ เงินเขาพอที่จะซื้อคอมพิวเตอร์หรือเปล่าคะ ไม่พอนะคะ ไม่พอ เงินเขายังขาดอีกนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ย เงินเขาขาดนะคะ เขาต้องการเก็บเงินเพิ่ม ถามว่าเขาต้องเก็บเพิ่มอีกเท่าไหร่ เขาถึงจะซื้อคอมได้พอดีนะคะ วิธีการง่ายๆนะคะ อยากได้เงิน อยากรู้ว่าขาดเท่าไหร่ เราก็แค่เอาราคาคอมตั้งแล้วลบด้วยจำนวนเงินที่มีอยู่ ก็จะได้แล้วว่าเราเนี่ยต้องเก็บเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่นะคะ ง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ก็เลยใช้วิธีการลบนั่นเอง เราวิเคราะห์จากสถานการณ์ในชีวิตประจำวันของเราแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาดูสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ก็ถามว่าคุณเนี่ยต้องเก็บเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่จึงจะซื้อคอมพิวเตอร์ได้พอดีนะคะ ส่วนสิ่งที่โจทย์เขาบอกมานะคะ ก็คือเขาบอกว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยราคา 14,200 บาท ซึ่งเขามีเงินอยู่แล้วเนี่ย 10,500 บาทนะคะ เราก็มาดูนะคะ รูปเปรียบเทียบนะคะ ราคาคอม 14,200 บาทนะคะ ตัวนี้เลย แต่เขามีแล้วนะคะ 10,500 เพราะฉะนั้นส่วนนี้คือส่วนที่เขาต้องเก็บเพิ่มนะคะ ส่วนนี้ต้องเก็บเพิ่ม อยากรู้ว่าเก็บเพิ่มเท่าไหร่ ก็เอาตัวข้างบนนะคะ ลบด้วยตัวข้างล่างแค่นี้เอง ทีนี้ต่อไปนะคะ เราก็มาดูวิธีการแสดงวิธีทำกันนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้แล้วนะคะ ว่าเอาราคาคอมพิวเตอร์ตั้งนะคะ ตั้งลบด้วยจำนวนเงินที่มีอยู่ ก็จะได้ราคาจำนวนเงินที่เราต้องเก็บเพิ่มที่พี่คุณเนี่ยเขาต้องเก็บเพิ่มนะคะ ทีนี้วิธีทำนะคะ บรรทัดแรกเหมือนเดิมเลย เราก็เอาวรรคแรกมาเขียนนะคะ ก็คือคุณเนี่ยต้องการซื้อคอมพิวเตอร์ในราคา 14,200 บาทนะคะ วรรคที่2นะคะ ก็บอกว่าเขามีเงินอยู่แล้วเนี่ย 10,500 บาทนะคะ แล้วคุณเนี่ยต้องเก็บเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่ เสร็จแล้วก็เอาประโยคสัญลักษณ์นะคะ มาเขียนอีกเหมือนเดิมนะคะ ทำคล้ายๆกันเลยค่ะ กับโจทย์ปัญหาแบบที่1แล้วก็แบบที่2นะคะ ต่อไปก็แสดงวิธีการลบนะคะ เดี๋ยวเรามาแสดงพร้อมๆกันเลย นักเรียนก็เอา 14,000 นะคะ 200 ตั้งก่อน แล้วลบออกด้วย 10,500 นะคะ ลบออกแบบนี้เลย นี่ ตั้งพร้อมกันเลยนะคะ 0ลบ0ได้เท่าไหร่ลูก ได้0นะคะ เก่งมาก 0ลบ0ก็ได้0อีกเหมือนเดิม โอเคไหม โอเคนะคะ เดี๋ยวไปแบบช้าๆนะ ต่อไปนะคะ2ลบ5 2ลบ5ได้ไหมคะ2ลบ5ไม่ได้นะคะ เพราะว่า2เนี่ยมีค่าน้อยกว่า5เนาะ เพราะฉะนั้นไม่ได้ 2เนี่ยก็เลยไปยืม4 4เหลือ3นะคะ 2เนี่ยจาก 2 ก็กลายเป็น 12 แล้ว หลังจากนั้นกลายเป็น 12 แล้วสามารถลบได้แล้ว ก็เป็น 12 ลบ 5 เลย ลบง่ายๆ ตั้ง 5 ไว้ในใจนับเพิ่มไปให้ถึง 12 นะคะ 5 แล้ว 6 7 8 9 10 11 12 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้ 7 นะคะ หลักร้อยได้ 7 ต่อไป3ลบ0ได้ไหม3ลบ0ได้นะคะ ก็ได้ 3 นั่นเอง เพราะ 0 เป็นตัวไปลบ 0 ไม่มีค่าเนาะ1ลบ1ได้ 0 นะคะได้ 0 หรือว่าจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะตอบ 3,000 นะคะ 700 นั่นเอง ขุนเนี่ยต้องไปเก็บเงินเพิ่มอีก 3,700 บาทนะคะ ถึงจะมีเงินพอที่จะซื้อคอมพิวเตอร์พอดีนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ 3,700 บาทนะคะ ใส่หน่วยให้ถูกต้องนะคะ แบบนี้ให้เรียบร้อยเนาะ นักเรียนน่าจะพอเข้าใจนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อต่อไปกันเลย นักเรียนก็เปิดถัดมาที่หน้าที่ 82 เลยนะคะ วันนี้นะคะ โจทย์ใน part 3เนี่ยจะมีแค่ 3 ข้อง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนักเรียนมาดูนะคะ แล้วก็ตั้งใจฟังนะคะ part 3 part สุดท้ายแล้วง่ายนิดเดียวนะคะ part 1 part 2เราผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้เราไม่ต้องกังวลเลย ทีนี้มาดูที่โจทย์กันเลยนะคะ โจทย์บอกว่าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยพร้อมน้ำหนัก ตู้คอนเทนเนอร์พร้อมสิ่งของน้ำหนักรวม หมายถึงว่าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย สมมุติอันนี้เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะคะ มีของอยู่ในนี้นะคะ เขาบอกว่าแบบเนี้ยน้ำหนักรวมเนี่ย 30,480 กิโลกรัม อันนี้คือน้ำหนักรวมนะคะ กรณีที่มีสิ่งของเนี่ยอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ตรงนี้ ทีนี้นะคะเขาบอกว่าถ้าสิ่งของเนี่ยหนัก 26,750 นะคะ เราก็แยกเฉพาะสิ่งของมา สิ่งของเนี่ยหนัก 26,750 นะคะ อันนี้เฉพาะของแยกออกมา ก็ถามว่าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยหนักเท่าไหร่ หนักกี่กิโล เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากรู้ว่าตู้คอนเทนเนอร์หนักเท่าไหร่ เราก็เอาขนสิ่งของออกถูกไหมคะ ขนสิ่งของออก คำว่าขนสิ่งของออกเนี่ยหมายถึงว่าเอามาลบกัน ลบน้ำหนักของสิ่งของออก เราก็จะรู้แล้วว่าตู้คอนเทนเนอร์เปล่าๆเนี่ยหนักเท่าไหร่ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยใช้วิธีการลบนั่นเองนะคะ ใช้วิธีการลบในการหาคำตอบนั่นเอง ต่อไปนะคะ มาดูนะคะสิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยค่ะ น้ำหนักกี่กิโล นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม นะ โอเค พอได้สิ่งที่โจทย์ถามแล้วนะคะ เราก็มาดูนะคะ สิ่งที่โจทย์ เขากำหนดมาให้ ก็คือสิ่งที่โจทย์บอกมานั่นเอง โจทย์ก็บอกมาว่า ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยพร้อมสิ่งของเนี่ยน้ำหนักรวม 30,480 กิโลกรัมนะคะ และบอกมาอีกว่าถ้าเฉพาะสิ่งของเนี่ยสิ่งของทั้งหมดเนี่ยเขามีน้ำหนัก 26,750 กิโลกรัม อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกมาเลยนะคะ ที่เรามาคิดแบบนี้เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเป็นการทบทวนด้วยนะคะ ว่าโจทย์ถามอะไรมา โจทย์บอกอะไรมา เราจะได้ไม่ผิดนะคะ เราจะได้แสดงวิธีทำไม่ผิดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะรูปภาพนะคะที่คุณครูสร้างไว้ให้นักเรียนลองดูนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ความจริงนะคะจะเหมือนกับที่คุณครูอธิบายไปข้างต้นแล้วนะคะ เนี่ยตู้คอนเทนเนอร์นะคะก็จะยาวเท่านี้ถูกไหม ถูกแบ่งเป็นน้ำหนักของสิ่งของนะคะ กับน้ำหนักของตู้ อันนี้น้ำหนักของสิ่งของก็คือ 26,750 นะคะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำหนักตู้นะคะ เราอยากรู้น้ำหนักตู้เราก็แค่เอาน้ำหนักรวมนะคะ ทั้งหมดลบด้วยน้ำหนักของสิ่งของก็จะได้แล้ว แค่นี้นะคะ วิธีคิดของเราไม่ได้ซับซ้อนเลยง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีทำของเรานะคะ วิธีทำของเรานะคะ อันดับแรกก็เขียนประโยคสัญลักษณ์เหมือนเดิมนะคะ เอา น้ำหนักรวมของตู้คอนเทนเนอร์กับสิ่งของเนี่ยตั้งก่อน แล้วลบด้วยน้ำหนักของสิ่งของนะคะ ก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์บอกว่า 30,480 ลบด้วย 26,750 นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะนำวรรคแรกนะคะ เขียนนะคะ ก็จะได้ว่าตู้คอนเทนเนอร์พร้อมสิ่งของเนี่ยรวม 30,480 แบบนี้เลยนะคะ กิโลกรัม อย่าลืมหน่วยด้วยนะคะ หน่วยต้องเขียนทุกครั้งนะ ตั้งเลขตั้งหน่วยให้ตรงกันนะคะ เวลาเราดูเนี่ยเราจะได้ดูง่าย จะได้ทำง่ายไม่ผิดนะคะ ต่อไปเอาโจทย์วรรคที่2นะคะนำมาเขียนเป็นบรรทัดที่2ของวิธีทำนะคะ ก็คือถ้าสิ่งของทั้งหมดหนัก 26,750 กิโลกรัม แบบนี้นะคะ จะสังเกตว่าคุณครูตั้งตรงกันมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนแสดงวิธีทำเนี่ยต้องทำแบบนี้เลยนะคะ จะได้สวยงามอ่านง่ายนะคะ น่าตรวจ วิธีทำต่อมาบรรทัดที่ 3 นะคะ ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยหนักเท่าไหร่ นักเรียนก็เอาประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะนำมาเขียนเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งเลย ตั้งลบในสมุดทดของเราเลยนะคะนะเดี๋ยวคุณครูก็จะตั้งให้ดู 30,000 นะคะ 4,000 480 ลบด้วย 26,750 แบบนี้นะคะ ได้ไหม เดี๋ยวไปช้าๆไปพร้อมกันเลยนะคะ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้สองเส้นไว้ 0 ลบ 0 ได้เท่าไหร่ลูก 0 ลบ 0 ได้ 0 นะคะ ต่อไปนะคะ ลบหลัก 10 หลัก 10 เนี่ย 8 ลบ 5 นะคะ 8 ลบ 5 ได้เท่าไหร่ลูก 5 ไว้ในใจนะ เพิ่มไปอีกให้ถึง 8 นะคะ 5 แล้ว 6 7 8 นะคะ ก็ได้ 3 ต่อไปนะคะ ลบในหลักร้อยเนาะ 4 ลบ 7 เป็นไงคะ 4 ลบ 7 4 ลบ 7 ไม่ได้นะคะ เพราะว่า 4 เนี่ยมีค่าน้อยกว่า 7 เพราะฉะนั้น 4 ก็เลยไปยืมเลข2เลข 0 มานะคะ เลข 0 เลข 0 บอก เฮ้ย ค่าไม่มีพอว่ะ เดี๋ยวข้าขอไปยืมตัวข้างหน้าข้าก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวข้าจะกลับมาให้เจ้ายืมว่างั้น เลข 0 ก็เลยไปยืมเลข 3 มา เลข 3 เหลือ 2 นะคะ ส่วนเลข 0 เนี่ยกลายเป็น 10 นะ เลข 0 บอกข้ามีค่า 10 แล้ว เจ้าจะยืมเท่าไหร่ว่ามา เลข 4 ก็เลยบอกว่ายืมสัก 1 ละกัน เลข 4 ก็เลยไปยืม 10 มา 10 เนี่ยเหลือ 9 ส่วนเลข 4 ตัวนี้ก็กลายเป็น 14 นะคะ งงไหมอาจจะเขียนใกล้กันไปนิดนึงเดี๋ยวลบก่อน กลายเป็น 14 แบบนี้ เสร็จแล้วสามารถลบได้แล้วนะคะ 14 ลบ 7 แล้วก็ตั้ง 7 ไว้ในใจ นับไปจนถึง 14 7 แล้ว 8 9 10 11 12 13 14 นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้หลักร้อยนะคะ ลบได้ 7 ต่อไปเรามาดูที่หลักพันนะคะ9ลบ6 9ลบ6ลบได้เนาะเพราะว่า9เนี่ยมีค่ามากกว่า6เอา6ไว้ในใจนับเพิ่มไป9 6แล้วก็7 8 9อันนี้โอ้ง่ายเลยคิดในใจก็ได้นะคะ ตอบ3นั่นเอง ส่วน2ลบ2ไม่ต้องพูดถึงนะคะได้0นะคะเราจะเขียนหรือว่าไม่เขียนก็ได้มีค่าเท่ากันนะคะแต่เวลาเอามาเขียนตอบเนี่ยเขาจะไม่นิยมเขียนเลข0ข้างหน้าเนาะเพราะว่ามันไม่มีค่า แต่ข้างหลังนี้ไม่เขียนไม่ได้นะคะตัดข้างหลังทิ้งเนี่ยความหมายเปลี่ยนเลยกลายเป็น373เลยนะคะ ไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้น ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยก็จะหนัก 3,730 กิโลกรัมนะคะเราก็ตอบแบบนี้เลย ก็ตอบตู้คอนเทนเนอร์หนัก 3,730 กิโลกรัมนะคะเวลาตอบเขียนเลขไทยให้ถูกต้องด้วยนะ โอเคข้อนี้ นักเรียนน่าจะพอได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้อสุดท้ายกันก่อนที่ จะ ไปดูการบ้านของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆง่ายๆนะคะเข้าใจนะคะ ไปดูที่ข้อสุดท้ายของเราเลยเปิดไปที่หน้า83นะคะนักเรียน ใกล้จบแล้วนะคะอีกแค่นิดเดียวเอง เดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์พร้อมๆกันเลยนะคะ 1 2 3ลุงนำเงินที่มีอยู่นะคะเงินที่เขามีอยู่นะซื้ออุปกรณ์ทำสวนนะคะ ซื้ออุปกรณ์ทำสวน เอาใหม่นะเอาเป็นไฮไลท์แล้วกัน 6,520 บาท พอซื้ออุปกรณ์ทำสวนเสร็จ ลุงก็เหลือเงินอยู่ 3,480 เขาถามว่าก่อนที่ลุงจะซื้ออุปกรณ์เนี่ย อุปกรณ์ทำสวนเนี่ยลุงมีเงินอยู่เท่าไหร่ อ้าวอันนี้ก็เงินลุงถูกไหมคะเงินที่ซื้ออุปกรณ์ทำสวนเนี่ยก็เงินลุง เงินที่เหลืออยู่เนี่ยก็คือเงินลุง สรุปว่า2ตัวนี้คือเงินลุงเขาอยากรู้ก่อนซื้อเนี่ยว่าลุงมีเงินเท่าไหร่ เราก็แค่เอาเงินลุงเนี่ยส่วนที่ซื้อไปและส่วนที่เหลืออยู่เนี่ยนำมาบวกกัน แค่นี้ก็รู้แล้วนะคะว่าลุงเนี่ยเขามีเงินอยู่เท่าไหร่ เนี่ยนักเรียนวิเคราะห์แบบนี้ง่ายๆเลยนะคะไม่ต้องเป็นขั้นตอนอะไรให้ยุ่งยากเนาะ ทีนี้ ต่อไปเราก็มาดูสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือก่อนซื้ออุปกรณ์เนี่ย ก่อนซื้ออุปกรณ์ทำสวน ลุงมีเงินอยู่เท่าไหร่นะคะ และสิ่งที่โจทย์เขาบอกมา เขาก็บอกว่าลุงเนี่ยมีเงิน ลุงมีเงินอยู่ไม่รู้อะ แล้วลุงเนี่ยนำเงินที่มีอยู่เนี่ยไปซื้ออุปกรณ์ทำสวนในราคา 6,520 บาท แล้วก็ยังเหลือเงินอยู่อีก 3,480 บาทเลยนะ อยากรู้ว่าซื้ออุปกรณ์ อยากรู้ว่าก่อนที่ซื้ออุปกรณ์ทำสวนเนี่ยลุงมีเงินเท่าไหร่ถูกไหม อันนี้ก็จะเป็นพารากราฟนะคะให้ นี่ค่ะ พอเอาเงินที่ลุงซื้ออุปกรณ์ทำสวน มาบวกกับเงินที่เหลืออยู่ ก็จะได้เท่ากับเงินที่มีอยู่นะคะ แบบในภาพเลย นี่ เขาก็แสดงมาเป็นพารากราฟให้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาแสดงวิธีทำกันเลย ประโยคสัญลักษณ์ก็ง่ายๆนะคะ เอา 6,520 บวกกับ 3,480 นะคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับช่องว่างนั่นเองนะคะ บรรทัดแรกนะคะ เขียนวิธีทำ แล้วเอาวรรคแรกมาเขียน ก็คือลุงเนี่ยนำเงินที่มีอยู่ซื้ออุปกรณ์ทำสวน 6,520 บาท อันนี้คือวรรคแรก เอามาเขียนเป็นบรรทัดแรก เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ เปลี่ยนแค่โจทย์และตัวเลขง่ายๆแค่นี้ สถานการณ์กับตัวเลขเปลี่ยน ส่วนทุกอย่างเหมือนเดิม แค่เราวิเคราะห์โจทย์ให้ถูกต้องแค่นั้นเอง ต่อไปบรรทัดที่2นะคะ นักเรียนก็นำเอาวรรคที่2มาเขียนนะคะ ยังเหลือเงินอยู่ 3,480 บาทนะคะ และบรรทัดที่3 บรรทัดสุดท้าย ก็คือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองว่าก่อนที่ลุงเนี่ยจะซื้ออุปกรณ์ทำสวนเนี่ยลุงมีเงินเท่าไหร่ นักเรียนก็เอาประโยคสัญลักษณ์ถูกไหมคะ ลงมาเขียนแบบนี้ จากนั้นเอามาบวกกัน ซึ่งการบวกกันเนี่ยโอ้โหง่ายมาก ง่ายที่สุดเท่าที่เรียนคณิตศาสตร์มาก็คือการบวกกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนักเรียนบวกไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ 6,520 นะคะ สมัยเป็นเด็กนี่ชอบมากก็คือการบวกนะคะ สนุกมากเลย แบบนี้นะคะ อาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอันนี้ปากกาเขียนโน้ตบุ๊กของคุณครูพังนะคะ ก็เลยต้องใช้มือเขียนนะ ทีนี้นำบวกกันเลย หลักแรกนะคะ หลักหน่วยบวกกัน0บวก0ได้เท่ากับ0นะคะ เห็นเลข0เยอะๆในใจชื้นเลยดีใจมากนะคะ เพราะว่าจะได้บวกง่ายเนาะ2บวก8ได้เท่าไหร่ลูก ได้10นะคะ ได้10ได้10แล้วก็ใส่0ทด1ทด1ไว้ จะได้ไม่ลืมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หลักร้อยนะคะ5บวก4 5บวก4ได้9นะคะ บวกตัวทด1กลายเป็น10ก็ใส่0และทด1เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปนะคะ หลักพัน6บวก3เป็นเท่าไหร่ลูก6 7 8 9เป็น9บวกตัวทด1กลายเป็น10ไม่มีอะไรต้องทดแล้วนะคะ ก็ใส่10ลงไปแบบนี้เลย นับ1 2 3ใส่คอมมานะคะ เวลาอ่านค่าจะได้อ่านค่าง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่ลุงเนี่ยจะซื้ออุปกรณ์ทำสวนเนี่ย ลุงมีเงินอยู่ 10,000 บาทค่ะนักเรียน โห มีเงินเยอะเลยนะคะลุงมีเงินตั้ง 10,000 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ก็ตอบนะคะ ก่อนที่จะซื้ออุปกรณ์ทำสวนเนี่ย ลุงมีเงินอยู่ 10,000 บาทแบบนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จบบทที่2กันไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็มาเรียนต่อกันที่บทที่3ต่อเลยนะ สำหรับวันนี้เราก็ไปดูการบ้านของเราเลย การบ้านนะคะ คุณครูขอให้การบ้านอยู่ในหน้าที่ 83 นะคะ หน้าที่ 83 เนี่ย มีอยู่ทั้งหมด 4 ข้อเนาะ ง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นนักเรียนของคุณครูเนี่ยเก่งทุกคนอยู่แล้ว ให้ทำมาเลยทั้ง 4 ข้อนะคะลูก ทำ4ข้อลงในสมุด เขียนโจทย์แสดงวิธีทำตามขั้นตอนให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วตอบตอบนะคะ ใครที่ยังไม่เข้าใจสามารถดูคลิปวิดีโออีกรอบหนึ่งนะคะ หรือว่าจะดูที่ในหนังสือก็ได้ หรือไม่เข้าใจจริงๆ สามารถทักไลน์มาสอบถามหรือโทรมาถามก็ได้นะคะ คุณครูพร้อมตอบนักเรียนที่ตั้งใจฟังทุกคนนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนักเรียนนะคะ ที่ตั้งใจดูคลิปวิดีโอจนจบนะคะ คณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในเรื่องต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ